สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนิ่มก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า การเดินทางแสนสนุก เรื่องวนิดา ธนพฤษบดี ภาพ พรเนตร อารามมงคลวิชัย ผู้เล่า ครูนิ่ม เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ต๊อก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 น้องป๊อกเดินทาง วิ่งบ้างเดินบ้าง ท่าทางสนุกดี เย่เย่เย่ออกไปเดินเล่นกันดีกว่า เจ้าหมาน้อย วันนี้อากาศดีจังเลย ห้องห้องห้อง น้องป๊อกจอมซน ข้ามถนนทันที รถมาเร็วรี่ ดูสิ เกือบชน ปีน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 หนู ระวังรถด้วยลูก อ้า ตกใจหมดเลยครับ โอ้ย ดีนะป้าหยุดรถทันเนี่ย เกือบชนแล้วเห็นไหมอ้าขอโทษครับคุณป้า มีทางม้าลายมากมายบนถนน หนูหนูทุกคน ข้ามได้ปลอดภัย ลูกจ๋า เวลาข้ามถนน เราต้องข้ามตรงทางม้าลายนะจ๊ะ มามาจับมือแม่ไว้ แล้วข้ามทางม้าลายไปด้วยกันนะ ครับ ครับคุณแม่ สะพานลอยก็ดี มีอยู่ทั่วไป หนูโปรดจำไว้ ข้ามได้ทันที โอ้โห สะพานลอยสะดวกดีจังเลยล่ะ ข้ามสะพานลอยกันดีกว่านะ รถจะได้ไม่ชน โอเคครับพี่ รถแล่นมาใกล้ จอดไม่ถึงที่ น้องป๊อกด่วนจี วิ่งรี่ขึ้นไป อ้า รถบัสครับรอก่อนรอก่อนหยุดด้วย ผมไปด้วย เอื้อมมือเหนี่ยวรั้ง พลาดพลั้งจนได้ จึงตกลงไป ไม่ทันตั้งตัว ตุบ โอ๊ย เจ็บจังเลย ว้ายตายแล้วหนู เป็นยังไงบ้างลูก ลูกไหวไหม เลือดออกด้วยนะครับ ไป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 หาหมอดีกว่านะลูกนะ ครับ หัวแตกแขนหัก เจ็บหนักน่ากลัว หน้ามืดตามัว ปวดหัวเจียนตาย เจ็บแขนเจ็บหัวจังเลยอ่ะพี่ โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะน้องป๊อกโอ้เพียงเพียงเพียงหายนะ หนูหนูเด็กดี อย่างนี้อันตราย พลาดพลั้งถึงตาย จงได้ระวัง นี่คราวหน้าน้องป๊อกก็ต้องระวังนะ วิ่งตามรถน่ะมันอันตรายรู้ไหม ครับพี่ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับ โอเค ดีมากเลยจ้า หนูควรเข้าแถวแล้วเดินตามหลัง ขึ้นไปแล้วนั่ง ยืนตามสบาย นี่ น้องป๊อก น้องต้องรอให้รถหยุดก่อนนะ แล้วก็ค่อยเดินขึ้นไปนั่งบนเบาะรถนะ ครับพี่ ผมจะทำตามที่พี่บอกครับ อืม เก่งมากเลยจ้ะน้อง การเดินทางนี้มีอีกมากมาย เรือแจวรถไฟ เรือเมล์รถยนต์ นี่เราสามารถเดินทางไปตามที่ต่างๆได้ด้วย เรือ รถไฟ รถยนต์ นี่นี่นี่ดูสิ พวกเรากำลังนั่งเรือกันอยู่นะ สนุกมากเลย เครื่องบินลำใหญ่ไปทุกแห่งหน พาพวกผู้คนเดินทางได้เอ้ย นี่แล้วเราก็สามารถนั่งเครื่องบินไปเที่ยวในที่ไกลๆได้อีกด้วยนะ โอ้โห ดูนั่นสิพี่ เครื่องบินลำใหญ่มากเลยล่ะ แล้วมันก็อยู่สูงด้วยนะ ใช่แล้วจ้าน้องป๊อก มันบินอยู่บนฟ้าไกลมากเลยล่ะ โอ้